จังหน่อย อุ้ยบ่ได้ทุกสถานเลยอุ้ย
โอ้ยใหญ่คักเลยแหละ ใหญ่แห้งเลยละ
อุ
ขันขวยให้ญ่สำนี ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
โอ้
้
ย
ย โอ้ยยักษ์อีกสิเด้อจับขึ้นจับโทษบ่
แล้ว ป๊า
เอ้ยกบเถา
อุ้ยเหนียวติด
กบเถา อุ้ย สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเดือนสวัสดีบ่ได้เด้อพี่น้องคุบกบไว้ครับผม พบกันตอนเสาร์คือเก่าครับผม
แม่นค่ะ
หากบไงคือเก่าเนาะ
เพิ่น
งานนี้พอมองเป็นสิบมองพี่น้อง
จ้ะ
แต่ว่าได้ไปแล้วตัวหนึงเนาะ
ค่ะ
ได้ตัวหนึงแล้วครับผมนี่ทายพอท่านเต้นออกเสเลื่อนคูบได้
ทายบ่ได้
นี่เสเลื่อนพออีกตัวหนึงแล้วครับผม
มาเด้อ
ไปอยู่ในกันเลยพี่น้องใหญ่บ่เรียกว่าใหญ่แห้งเลื่อนว่า
โอ้ยโอ้ยดีใจแห้ง จ้ะดีใจแห้งเพิ่นไงบ่เต็มอ่านยังมาอีกอ่านยังมาอีก
แดดทุกน้อง
แม่นแม่น
บังแดดก่อน
นี่ไอ้
อุ้ยอุ้ยกบ
อุ้ยอ่านหมดตาเลยได้
อุ้ยใหญ่แห้งกบเทา ปอ
เอาเร็วๆเอาเร็วๆขออนุญาต
ดปอด ใหญ่ดี
ขออนุญาตด้วยค่ะ
บ่สักภาพเลยครับผม กบเทาเลยพี่น้อง
อุ้ยเอาหน่อยเนาะ
ตัวแรกแห่งมันกบเทาเลยสิเด้อจับขึ้นจับโทษบ่
ป๊า
เอ้ยกบเทา
อุ้ยเหนียวติด
กบเทา อุ้ยกบเทาอีหลี
อุ้ย
อุ้ยไงเพิ่นนี่
นี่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 บึง
นี่น้องมึงอุ
ตามหามาจน้ว่า
ยหาจนว่าเนาะ
โอ
ปาดสิ้เด้อเอายกนี่ให้จักภาพหนึง
ย สังสั่ง ไก่แห้งพูดวะ
อุ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง
อุ้ยอุ้ยของปีเลยค่ะ
อุ้ยตัวแรกแห่งมัน
อุ้ย
กบใหญ่กบยักษ์มาแล้วครับผม แต่ว่าไงบ่สุดเนาะเสะเดือนเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นไงบ่เต็มนี่เบิ่งเสาเดือนเคลียร์แตกซะ
อุ้ย
นี่ เคลียร์ยันแตกหมด
ไง บ่วิดเจ้าของ ไงบ่วิดพี่น้อง
เพิ่นไงบ่วีดค่ะนี่หอยเคลียร์นี่
มาแล้วกบใหญ่กบยักษ์เลยพี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่
เสาเดือนตกใจ มาแล้ว
เอาสองตัวแล้วครับผมตัวหนึ่งทายบ่ท่าน
ตัวหนึ่งเคลียร์กิ่งแลนคุบเอาว่า
พอมองไปสิบพี่น้องนี่พอบักใหญ่บักยักษ์แล้ว โคโล อุ้ยมาดีๆเธอเสาเดือน ใหญ่แห้ง
อุ้ยย่างขาด ย่างขาด
เอาแล้วกันเอาไม่ยังมาถุงเอา มาแน่นๆเลย ถุงกระซิบแตกละ มันท่านได้หาใหม่อยู่ ป๊อดตัวกบ
โอ้ ย
ตัวกบพี่น้องมันโคโลเลย โคโลโคโลครับผม
ตามหาห้อยเป็นสิบๆเนาะอ้าย
ห้อยหลายแห้งห้อยไปสิบเลยออกจากง่ายเนาะ
มาลุ้นกันอีกค่ะ
อ่ะอ่านกันอีกครับผม
โอ้ยจะได้จังเคลียร์เบิ่งแตกเพิ่งเมื่อเพิ่นไงบ่เต็ม
ไงบทเต็ม
อุ้ยอ่อนซ้อนหลาย ไป
ใหญ่คักใหญ่แน่
หาใหม่ค่ะ
อุ้ยถ้าพอเป็นไงสมบูรณ์งามแห้งนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
มาแล้วครับผมกบใจกบยักษ์พี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวซอยเสด็จหาก็ได้ครับผมอากาศห่อนคือเก่าเหมือนห่อนแห้งเนาะ หาเห็นแล้วก็สิเปิดพี่น้องมือได้ครับผม พี่น้อง เปิดพอเมื่อกี้ครับผมห้อยออก แล้วก็มาทางผีด้วยครับผมน้ำมันแห้ง เลยออกไปหมด นี่มองนึงครับผม ไกลๆกันเลยจุงฟูงอยู่ นี่ครับผมออกไปแล้วโอ้ยสีได้แห้ง แต่ออกไปอยู่แจ้ใดเด้อครับนี่ กำลังหาอยู่ เป็นสิบไงเลยแต่ออกเบิด มันได้อยู่สองตัว สาวเรือนกำลังหาอยู่ มาหนุนในกันพี่น้องสิมานบ่ครับผม สาวเรือนได้กบใหญ่จอยมือนี้ ใหญ่คักใหญ่แน่เลยกบใหญ่กบยักษ์ครับผม อ๋อเร็วๆก็พอแล้วพี่น้องไงหนึ่งครับผม นี่ลักษณะไงกบอ่ะ
ตบเนี่ยผมแห้ง นี่เป็นตุ่นๆสิ อุ้ย
อุ้ยเสียงดังกึกก้อง
หายอุ้ย
พูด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 
โอ้ หูเมื่อแล้ว ก้อนหินตกลงระวังเด้อ น้ำได้เลยนะ โอ้ไงเลิกไว้อ้าย
ไงลึกอู้ไงลึกแห้ง
หวานตื่นหวานตื่น โอ้ยเป็น โอ้ยเผาถ่านโอ้
ไงลึกครับ
เหี่ยวแล้วหูเมื่อแล้วอ้าย บ่ได้เขาบ่ลึกๆเนาะ
จับเลยเท่าเดือนตรงไหน
โอ้ยอยากถ่ายให้เห็นในไง โอ้คือ นี
นี่อ้วนจูรู้เลยพี่น้อง
่ นี่จ้ะ
เอาตัวงามแล้วผมสามแล้วครับผม
3 ตัว
กบยักษ์หนึ่งตัว
โอ้ย
ใส่ถุงใส่เดือนพี่น้อง มาพอกบยักษ์ครับผมกบใหญ่กบยักษ์เลย นี่ครับผมลักษณะง่ายเพื่อนด้วยครับ นี่พี่น้อง
นอนจุกโกกเนาะ
ลูกจุกโกก อู้ใหญ่คักเลยเหรอเอาใส่เดือน
อายไปยงคุณ
เฮ้ย
คือว่า
มาแหลกว่ะ
เขียว
กบดีๆเด้อ
โดด
โอ้ยขวยเพื่อนได้ไหมเอามือก่อนเลย
ไอ้ตก มาจังหน่อย อุ้ยบ่ได้ทุกสถานเลยอุ้ย
โอ้ยใหญ่คักเลยแหละ ใหญ่แห้งเลยละขันขวยใหญ่สมีโอ้ยจุงปุงจุงปุง
ไอ้อยู่บ่
อยู่
อยู่บ่อุ้ยพอของแท้ละเด้อจ้ะ
กบยักษ์ที่แท้อุ้ยเลือกแห้งเสาเดือน
นี่ ละง่ายสมบูรณ์แบบเขาสิเป็นจังซี่
สมบูรณ์แบบเลย
เอาเด้อ
งัดงาม โอ้ย โอ้ยพี่น้องโอ้ยไงเลือกแห้งโอ้
เห็นบ่ล่ะ
ใหญ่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  เอาไหนเอาไหน เอาสิเดือนเห็นไหน เลือกแห้งพี่น้องไงเลือกแห้ง
เดี๋ยวเบิ่งก่อนอู้
โอ้ยขู่รู้เลย กบเถากบเถา
แม่นบ่เบิ่งดีๆ
แม่งคักๆ โอ้เสือเดือนโอ้ยแห้งแห้ง โอ้ยแห้งแห้ง
เขาไม่ใกล้
ยังบ่เห็น
อู้นั่น
โอ้ยตีนดินแล้ว โอ้
โอ้ย
เลือกแห้งเนาะ โอ้ยขู่รู้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไว้โตใส่ เอาเปิดงามเปิดงาม เอาโอเคแล้ว
อู้แข็งแห้งเด้อจ้ะ
โอเคเลยโอเคเลยเรื่อยเอาเดินลงเลย
โอ้ยจุกว่าได้เด้
กบหยักอีกแล้ว จะมีอยู่เลยเดือนเด้อ
โอ้ย
ไอเรียนคุบคือหมู่บ้านเลย
เดี๋ยว
โอ้ย โอ้ยยักอีกแล้ว พี่น้อง มาละตัว ตัวที่จักล่ะตัวที่สี่
ง่ายง่ายเนาะ
โอ้ยสูสีกับตัวนั้นหน่อยตัวนั้นหน่อยนึงเนาะ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้กว่า
แต่ว่าง่ายงามแพงหน่อยเนาะ อุ้ย
ขอจากภาพไปเพื่อนขอจากภาพ กบใหญ่กบยักษ์เอ้ยพี่น้องนี่แหละลักษณะไม่แบบสมบูรณ์แบบเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้โหเลย ได้พอได้พอ
บอกศูนย์พ่อเด้อ
ดังปึง
นี่
น่าเห็นบ่
จะเดินเด้อพอตัวใหญ่
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
หมานแสงไม่ใช่น้อยเด้อครับผม ไปลุยต่อเสาเดือน เอาให้หมาน
โอ้ยตัวโคอยู่
กบใหญ่กบยักษ์มาแล้วครับผม ลุยลุยลุยบาทนี่ โอ้ยเสามีแห้งก่อนครับผม หาสามงาน งานแรกก็พอแต่ห้อยไงเพิ่นได้10ไงมางานสองนี่แจ็คโตก็ใช้เดือนสองบ่
สามจ้ะ
สองหรือสาม
สามตัวที่เพิ่นโดดเขาเลือดคูบเอา
มางานนี้ได้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวนี้ง่ายงามเฮีย
ไงงามไงงามแฮะ
แต่ก็ว่าเคลียร์ยันเพิ่งเมื่อไหร่ก็จะไปอยู่ปองได้
เมื่อยเลยพี่น้อง เมื่อยก่อน เดี๋ยวไปหาอีกหม่องใหม่ดู
โอ้ย ตัวใหญ่
ยักษ์กบยักษ์ โอโลครับผมมีพี่น้อง
อันนี้ง่ายง่าย ง่ายบุปิดเนาะ
ง่ายบุทันเลย
ตัวนี้ง่ายงาม ง่ายงาม
กบยักษ์สองตัวเลย
เบิ่งดิล่ะ อันนี้ผักแยง
เดี๋ยวเรามีแห้งจะเข้าไปหาหม่องใหม่เนาะเดือนเนาะ
จ้ะ
เอาขอกบหมูครับผม
ให้ไอ้
นั่นแหละแต่นั่นแหละเปิดเห็นแบบอยู่
อุ้ยงามแฮง บรีลา ใช้อยู่ข้างหน้า
เอา
จับเลย นี่เบิ่ง
ตัวที่จักเราเดือน
ตัวที่หารุดออกเดี๋ยวตัว
เห็ดกบหายพี่น้องเจ้าเดือนนี่
บอยเอา มัด
ทงสิบแตกมัดปอยู่ ดุดออก กบตัวใหญ่เสมอกบยักษ์ แต่ก็ยังเหลือยักษ์อยู่ตัวหนึ่งย้อนบ่ออกหมดตัว
อุ้ยเป็นคนมัดเนี่ย
มัดบางแน่นเลยแล้วบาดนี้มัดเองเด้ เดี๋ยวเสียอีก อ่ะหมุนกันต่อครับผม หมานตัวที่5ที่6แล้ว
กำลังเป็นหยอดเต็มเลยต้นบักใหญ่ จะให้ป้าฝนเก็บก่อนจะเดินไปเก็บต้นพะลนก่อนค่ะ กำลังพอแจวไอ้ อยากหน่อยแน่น้อยนึง สะเดา
แล้วก็เดาได้แจวหนึงเนาะ
เอาสำ
หลายอยู่แต่ว่าอยู่สูง
แม่นจ้ะ
ตอนนี้แล้วกำลังแสบซะเลย
งามงามงามเนาะ
ไปมื้อแรกเด็ดปนกบ จะได้กบนี่พี่น้องเสียตัวหนึ่งตัวใหญ่สำออมเนี่ย สาวเดือนจะว่ามัดถงแบบใด
มัดบ่แน่นเพิ่นโดดดึกดึกดึกออก
มันก็มาเห็นแต่ถงกบเปิดโผอยู่
ปีนทองอยู่
ดีตัวบอกหมด ไปเบิ่งทางพุ่นสาวเดือน
ไปค่ะ
มาประมาณค่อยว่ากันใหม่
ไป
ฮ้อนแดดแห้งครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้โอ้ยแดด
เอาขนาดเนาะ
ฝนที่ตกแท้ๆเลยลักษณะนี้
ตกบ่แม่สิแห้งไปหนา
ไปสาวเดือน
ไปค่ะ
ในเวลากลับบ้านแล้วสาวเดือน มันก็ได้ยอดหมานมาเฮาเด้อโอ้ย ติดกบยักษ์นี่ติดกบยักษ์สองเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าหายตัวหนึ่งถือว่าหมานเกินขาดกบไงงามๆเลยครับผม
แม่นค่ะ
นี่ฮ้อนแห้งมื้อนี้อากาศฮ้อนแห้งอีหลี เดี๋ยวลาพี่และน้องมีจุดนี้เด้อครับผมแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านก่อนจะเดือดแหลกไปแล้วพี่น้อง ตากแดดโพด